สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราก็อยู่สิงคโปร์นะครับเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับผม วันนี้นะครับเราจะพาทุกคนไปวัดนั่นเองนะครับสายมูนะครับห้ามพลาดจริงๆนะครับวันนี้เราจะพาไปสักการะนะครับวัดไทยนะครับในสิงคโปร์คือวัดเขียวแก้วนั่นเองนะครับ หรือวัดเขี้ยวแก้วสักอย่างนั่นเองนะครับแล้วก็ไปไหว้พระแม่กวนอิมแล้วก็ที่สำคัญเราจะไปวัดแขกของสิงคโปร์ด้วยนะครับเราจะดูว่าจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ แล้วก็วันนี้ก่อนไปจะพาไปกินร้านร้านหนึ่งนะครับ ชื่อร้านว่า Toast Box นะครับ เป็นร้านชื่อดังของสิงคโปร์นั่นเองนะครับผม เห็นการันตีว่าอร่อยมากๆเลย ทุกคนเราถึงกันแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ข้างหน้าคนคือคนเยอะมากๆเลย เยอะมากก็คือต่อแถวออกมาถึงนอกร้านแล้วก็โต๊ะเต็มด้วยเดี๋ยวเราดูกันว่าเราจะได้กินไหมนะครับผม ทุกคนตอนนี้อาหารเราก็มากันแล้วนะครับผมเราสั่งเป็น ชีส chicken อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเว้ยหน้าตาคือน่ากินมากเลยอ่ะก็เส้นก็เหมือนเส้นมาม่าบ้านเราอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับชาไทย นะครับชาไทยแบบเย็นนั่นเองนะครับแล้วเขาก็แถม เป็นขนมเค้กชิ้นเล็กๆมาให้ด้วยนั่นเองนะครับมาเดี๋ยวเรามาลองชิมกันทั้งหมดเนี่ยก็ราคา สิบจุดสี่ ดอล ก็ประมาณ สองร้อยห้าสิบ กว่าบาทนะครับในมื้อเช้าของเรานะครับเดี๋ยวเรามาลองชิมกัน มาลองไก่ก่อน อืม กรอบอร่อย แล้วก็ ข้างบนราดด้วยชีส อร่อยมากเลย เรามาดูเส้นกัน คล้ายๆเส้นมาม่านะอันนี้ อืม ไม่เหมือนเส้นมาม่า มันเหมือนเส้นมาม่าเลย อืมมาลองชาไทยกันครับ ชาไทยจะรสชาติเป็นยังไง มีกลิ่นของชาไทย ไม่หวาน แบบ มันเหมือนชาไทยผสมกับนมอ่ะไม่มีนมข้นหวานเหมือนบ้านเราอะค่ะอืมมันก็เลยไม่หวานโดดเกินไปหรืออะไรเกินไปอะไรเงี้ยครับ งั้นขอตัวไปกินก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่วัดนะครับ เมื่อกี้นะครับชั้นสี่นะครับเป็นที่ประดิษฐานของฟันของพระนะครับที่เขาไปเจอมาซึ่งชั้นสี่เนี่ยประกอบด้วยทองคำ ทั้งหมดเลยนะครับก็เลยถ่ายรูปไม่ได้แต่ตอนนี้นะครับเราอยู่บนชั้นห้านะครับเป็นสวนกล้วยไม้นั่นเองนะครับเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับผม ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ชั้นสามนะครับซึ่งชั้นสามตรงนี้นะครับเป็นพิพิธภัณฑ์นะหุ่นขี้ผึ้งหรือแบบว่าเป็นองค์อะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะครับเราเก็บไว้ในวัดนี้เดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูกันนะครับ ในพิพิธภัณฑ์นี้นะครับก็ไม่ได้รวบรวมแค่ของจีนนะครับผมแต่ก็มีทั้งของไทยของศรีลังกาเมื่อกี้ครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับเป็นพระปางลีลานะครับของไทยแล้วก็เป็นสถาปัตย์เขมรรวมกันซึ่งสวยมากๆเลยเป็นพิพิธภัณฑ์พระพุทธรูปที่มาจากหลากหลายเชื้อชาตินะใครที่แบบสายมูอะไรเงี้ยต้องมานะครับแล้วก็มีพระแม่กวนอิมนะครับที่สวยมากๆเลยน่าจะมีประมาณหลายกรอยู่แหละนะครับผมสามารถมากราบสักการะกันได้นะครับ เมื่อกี้นะครับเราพาไปดูพิพิธภัณฑ์นะครับชั้นสามกันนะครับเดี๋ยวคราวนี้เราจะพาไปดูชั้นสองนะครับผมคือที่ไม่ได้ไล่ตั้งแต่ชั้นหนึ่งให้เนี่ยเพราะว่าตอนมาเนี่ยพระเขาสวดพอดีนะครับก็เลยจะไล่จากข้างบนนะครับลงข้างล่างแทนนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าชั้นสองมีอะไรบ้าง โอเคครับทุกคนหลังจากที่เรานะครับไปไหว้พระวัดพระเขี้ยวแก้วเสร็จแล้วแล้วก็ไหว้พระแม่กวนอิมเสร็จแล้วนะครับ เราจะพาทุกคนมาวัดแขกสิงคโปร์ครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าข้างในเขาจะให้ถ่ายหรือเปล่านะหรือแบบว่าอาจจะถือกล้องถ่ายเงี้ยไม่ได้นะครับอาจจะถ่ายแล้วก็ค่อยให้มาชมบรรยากาศกันนะครับไปเดี๋ยวเราไปกันนะครับ ตอนนี้นะครับทุกคนเราได้รับการเจิมมาเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งวัดแขกสิงคโปร์นะครับเราสามารถถ่ายรูปถ่ายวิดีโอได้นะครับแต่เพื่อเป็นการไม่รบกวนคนอื่นนะครับเดี๋ยวพลจะถ่ายบรรยากาศต่างๆให้ดูแล้วกันนะครับ ทุกคนครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ใน สนามบินแล้วนะครับ เมื่อกี้ไปถ่ายที่จีวิวมานะครับ ซึ่งถ่ายได้แค่บรรยากาศนะครับ เพราะว่าคนเยอะมากๆเลยนะครับ งั้นเดี๋ยวพลนะครับจะขอจบคลิป vlog นะครับสิงคโปร์เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายครับผม